สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายใหม่เนาะค่ะเนาะ ในตอนเช้าวันที่แดดออกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เห็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาชมสวนหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะ ชมสวนนิดนึง ดอกทิวลิปเฮาก็ได้เบ่งบานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ดอกไม้หลากหลายก็กำลังเบ่งบานเช่นกัน เป็นยังไงสวนน้อยหน้าบ้านเรา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าในบ้านผักเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอาอันนี้มายังบ่ได้ปลูกเทื่อเลย ว่าสิเอาม้วนกระดาษทิชชู่มาปลูก อันผักยังบ่ได้ปลูกเทื่อ รอแป๊บหนึ่งก่อน นี่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ในบ้านผักเขา ตอนนี้ยายใหม่ก็ได้ปลูกผักแบบว่า เพาะผักไว้เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่าสิปลูกหมดบ่หมดบ่รู้ละ แต่ว่าเห็นแล้วแบบว่าเฮาถิ่มบ่ลงนะคะพี่น้อง เบี้ยผักที่เฮากล้าไว้นะ เฮาก็ถิ่มบ่ลง ก็เลยจำเป็นต้อง นี่เลยเนี่ย เยอะแยะมากมายเลย ผักบุ้งเราก็สวยงามเช่นเคย นี่เป็นไง บักถั่วก็ยืดเอา ยืดเอาค่ะพี่น้อง สิได้เอาไปลงหลุมแล้วข้างนอกแล้ว ถ่าบ่ไหวแล้ว เพราะว่ามันยืดเยอะ เฮาต้องการถาดเนี่ยค่ะพี่น้องคะ แล้วมันขึ้นบ่หมดนี่ เห็นบ่ ช่องที่ว่างก็ยังมีอยู่จังซี้นะ ก็สิเอามาเพาะอีหยังอย่างอื่นได้อีกใหม่ พุ้น เบ้ย มื้อนี้ได้เอาอัน หมากไอ้มะเขือเทศค่ะพี่น้องคะ เขือเทศดำแหม ซื้อในมันมา ได้ประมาณหกในนี่แหละพี่น้องคะ แพงแพง มะเขือเทศอีหยังอยู่ข้างในนั่น เม็ดมันน่ะ หกเม็ดขึ้นมาแล้ว ถึงตอนนี้ก็เลย ยายใหม่ก็ได้เอาออกมาใส่กับอันกระถางน้อยนี่ ไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้เพื่อนบ้านให้มาค่ะ เมื่อวานนี่ ตั้งไว้หน้าบ้านสองอัน เพิ่นบอกว่า เว้าสู่เพิ่นฟังว่าฉันซื้อมะเขือเทศดำมา ในอันข้างในซองน่ะมีอยู่หกใน เราบอกว่าบ้านเราน่ะมีหลาย เดี๋ยวเราสิเอามาให้ว่าซั่นว่านะ วันนี้เราก็เลยเอามาให้สองต้นค่ะพี่น้องค่ะนี่ เพื่อนบ้านก็น่ารัก น่ารักมากเลย นี่ อันนี้เป็นผักของเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาสิเอาไปปลูกค่ะพี่น้องค่ะ รอแค่เวลาค่ะพี่น้องค่ะ รอแค่อากาศนั่นล่ะ อากาศมันบ่เป็นใจ เฮาก็บ่กล้าไปปลูกเทื่อ ปลูกก็มันย้านมันตุยไว้ <laughs> ก็เลยไว้ในบ้านผักก่อน บักพริกเฮาก็แดงแล้วนะคะ นี่เป็นบักพริกซื้อเนาะค่ะเนาะ บักพริกแฟนเห็น แฟนก็เลยซื้อมาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ได้ นี่อันน้อยๆก็กำลังสิมีเกิดขึ้นมาคือกัน อันนี้เป็นบักพริกซื้อดอกนี่ บักพริกที่เฮาเพาะไว้ยังต้นน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบักข้าวโพด ว่าสิเอาไปปลูกมื้อนี้ล่ะข้างนอก เพราะว่าต้องการถาด ถาดไว้เถอะปลูกอย่างอื่นไว้ค่ะพี่น้องคะ นี่ละ อันนี้ก็มะเขือเทศของเราโอ้ยปีนี้ปลูกผักยังเมามันเลยค่ะพี่น้องคะถ้าซี โอ้งานเยอะเหมือนกันแต่ก็มีความสุขค่ะพี่น้องคะ ซูกินี่กับบักแตงเมื่อวานนี่ญาติแฟนมาเพิ่นขอซูกินี่ไปสองต้น ก็ดึงให้เพิ่นไปสองต้น แล้วก็ผักอย่างอื่นน้ำอันอื่นก็เพิ่นขออย่างเล็กๆน้อยๆเขาก็ให้ไปเนาะค่ะเนาะเขาก็ถามเพิ่นน้ำเราว่าเพิ่นเอาบ่ถ้าเพิ่นเอาก็ให้เพราะว่าเขาปลูกบ่หมดดอกค่ะพี่น้องค่ะเขาแค่ แบบว่ามันขึ้นมาแล้วก็ เห็นแล้วเขาก็ ทิ่มบ่ได้เนาะค่ะเนาะเขาก็นี่แหละจำเป็นต้องปลูกนี่แบ่งออกไปปลูกใส่ถาดแล้วก็ยังเหลือค่ะพี่น้องค่ะก็ทิ่มบ่ลงคือเก่าก็วางไว้นี่ล่ะหามันบ่รอดอันที่เขาใส่ถาดไปปลูกข้างนอกมันบ่รอดเขาก็สิได้มาเอาน้ำมูนี่ล่ะเนี่ย คราวหลังอ่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งในคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นซื้อไฮเดรนเยียมาฝากนำค่ะพี่น้องค่ะนี่ ไฮเดรนเยียดอกไม้ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ สีงามอยู่ด้วยเนาะนี่ แต่ว่าปลูกข้างนอกบ่ได้ดอกเขาก็เสียเอาปลูกใส่ เอาไว้ในบ้านผักนี้ก่อนจากพักนึงก่อนค่ะพี่น้องค่ะแล้วค่อย เอาเขาไปปลูกข้างนอกเนาะอันนี้ก็ เป็นดอกไม้อันนี้ไหมนี่ นี่ไหม เพิ่นมาฝากเพิ่นก็เอาดอกไม้มาให้ด้วยก็เลยได้ดอกไม้เพิ่มมาสองต้น ดอกไม้กำลังบานเลยค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ดอกไม้กำลังบานอยู่หมองนั่งเล่นเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ย้ายใหม่ก็เฮ็ดไว้แบบว่าให้เคลียร์เขาเท้าหมานะคะพี่น้องค่ะ ให้เคลียร์เขาเท้าหมา อันเอาฟางมัดไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะ มันร้อนหลายค่ะพี่น้อง ที่นี่เขาก็ได้เท้ามาแบบว่าเท้าเคลียร์มาแล้วตอนนี้เขาก็ได้ออกดอกเป็นแบบว่าอย่างสวยงามด้วยค่ะพี่น้องเบิ่ง ดอกอันนี้ย่างสวยงามเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาต้องคอยตัดเขาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตัดเคลียร์เขาบ่อยเพราะว่าเขาใหญ่ไวมากเลย เขาใหญ่เร็วมากเลยค่ะพี่น้องเขาต้องคอยตัดแต่งกิ่งเขาเรื่อยๆ นี่เขาก็จะได้แบบว่าดอกไม้สวยๆอย่างนี้เลย ตรงที่นั่งเล่นของเรา ก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศแบบหนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ที่นั่งเล่นของเรา อากาศกำลังดีเลยค่ะพี่น้องตอนนี้ออสเตรียอากาศกำลังดีเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาไปดูไก่เราสวนผักหลังบ้านค่ะพี่น้องค่ะสวนดอกไม้หลังบ้านตอนนี้ก็ กำลังสวยงามเหมือนกันเลยนี่ ฟูลิ่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฤดูใบไม้ผลิได้เริ่มต้น ขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกทิวลิป เดี๋ยวพาไปดูไก่ น้องไก่บ้าง ตอนนี้ก็อยู่ ทุกสารทิศเลย ดอกทิวลิปเบื้องดอกกุหลาบ ยอดของดอกกุหลาบแบบว่าโอ้โหเดี๋ยวล้อเขาบานแล้วเสียหายเบื้องอีกไม่เทียนึงเขาซี่เป็นสีส้มนะคะพี่น้องคะส้ม อมแบบว่า อมแดงนี่ยังสะเหลืองๆแดงๆส้มๆไปงามๆค่ะสายพันธุ์นี่ซื้อมายังแพงเลย เดี๋ยวเขาเป็นดอกแล้วที่เอามาให้เบิ่งอีกไม่เทียนึงเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งไก่เฮา ดอกไฮเดรนเยีย หน้าเล้าไก่ ไปดูซิว่าไข่ได้กี่ฟองแล้ว ไข่กันได้กี่ฟองแล้ววันนี้ฮะ ชอฟฟี่ไข่หรือยังชอฟฟี่ เขาซื้อว่าชอฟฟี่กับพี่น้องเพราะว่าเขามีขนอยู่ตรงหัว ตรงหัวก็ที่มีขนก็ซื้อว่าชอฟฟี่ยังงามเลยไก่ตัวนี้ น้องใหม่ของเราเนาะค่ะเนาะ คือกระตากไข่ละติ ปุ้มปุ้ยไข่ละติปุ้มปุ้ย กระตากกระตาก ตัวนึงก็กำลังไข่อยู่ กระตากกระตากไข่หรือยัง ยังไม่ไข่กันเลย นี่ชอฟฟี่มาไข่ติลูกเอาไข่ซะ เข้าไปไข่ซะเลย เดี๋ยวออกไป เนาะค่ะเนาะให้เขาไข่เดี๋ยวเขาต้องการความ สงบนิดนึง แฟนเอาหัวอาหารมาให้ไก่ มันเฮียเด้อเนาะเบิ่ง ไก่มันก็มากินด้วยเก่าล่ะ มึงตัวนี้ก็สิหาหมองไข่กันกับพี่น้อง ตัวนี้ก็เริ่มสิไข่กันไก่ไหมเฮาอ่ะ พุ่นเริ่มหาหมองไข่แล้ว2 มื้อ 3 มื้อแล้วเขาเริ่มหาหมองไข่อ่ะ เดี๋ยวเขาปิดประตูไว้ดีกว่า รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบ เขาไม่ค่อยชอบ ไปใส่ไปไข่ไหนที่หาให้พูดอะ Karotte Du musst Eier machen drinnen. โอ้ยไก่ก็ได้ ไก่ไหมเขาบ่ทันได้รู้ว่าหมองไข่เขาจังใดคุณแฟนเอาโยเกิร์ตให้ไก่อีกไหมแล้วเราว่าไก่ละของเรานี่เราฮักเนาะค่ะเนาะเลี้ยงอีหยังก็ฮักอันนั้นเนาะค่ะเนาะบ่ว่าผู้ใดล่ะเลี้ยงอีหยังก็ฮักอันนั้น <laughs> แต่ว่าไทเฮียนนี่ ฮักไก่เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นอาหารเสริมหรืออิหยังเสร็จเราก็สิซื้อให้ไก่โยกงโยเกิร์ตก็ซื้อให้ไก่อาหารก็สองอย่างให้ไก่เลือกกินได้เลยสองถัง ให้เขาเลือกกินได้เลย นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตากับยายอยู่กับไก่กับสวน <laughs> อันนี้ไก่ไข่ อารมณ์ดีของเขาก็ เขาอาบน้ำเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นการอาบน้ำของเขาค่ะพี่น้อง Baden ก็ดูเขามีความสุขดีนะคะพี่น้องคะ ไก่อาบน้ำค่ะพี่น้องคะเขาทำความสะอาดขนของเขา เขาจะให้แบบเหมือนกับว่าเขา เขี่ยดินเข้าไปในขนของเขา แล้วบัดนี้พวกหมัดพวกเห็บมันสิไต่ออกมานะคะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นการทำความสะอาดของไก่ไข่อารมณ์ดีของเขาเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายไหมก็ต้องไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ กะสงกรานต์เข้ามาแล้วสงกรานต์ปีใหม่ของเมืองไทยเฮาก็ขอให้พี่น้อง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้มี แต่ความสมปรารถนา สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเลยค่ะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายใหม่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันในคลิปต่อไปจ้า